จิตวิทยาเพื่อรักษาอาการอกหักนะครับ วันนี้ผมจะแบ่งปันเรื่องนี้ นะครับ เพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวนักเรียนก็จะมีความรักนะฮะ แล้วก็อกหักแล้วก็มีปัญหาสุขภาพ พวกเราตอนเป็นหนุ่มสาวก็แล้วแต่เราผ่านช่วงเวลานี้มาตอนนี้ผมก็สี่สิบกว่าแล้วนะครับ อยากแบ่งปันประสบการณ์ทางจิตวิทยา แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ทางความรักให้กับผู้คนนะฮะที่ นี้ว่าทางจิตวิทยาเวลาเรามีความรักเนี่ยมันมีสารเคมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันดีต่อใจยังไง แล้วมันทำร้ายเรายังไง และถ้าเราเจ็บปวดจากความรักเนี่ยเราจะก้าวข้ามมันอย่างไรในทางจิตวิทยานะครับ วันนี้ แบ่งปันเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้ อยากพูดถึงความกลัวของมนุษย์ก่อนนะฮะความกลัวของมนุษย์เขาบอกว่าความกลัวที่ ที่ที่มากที่สุดของมนุษย์สามอย่างหนึ่งเราจะกลัวการไม่เป็นที่รักนะฮะสองเรากลัว เอ่อกลัวเราดีไม่พอและสุดท้ายคือเรากลัวเข้ากับกลุ่มคนไม่ได้คือเข้ากับเพื่อนไม่ได้เนี่ยอันนี้คือกลัวหลักๆสามอย่างนะครับไอ้กลัวเสือกลัว งูกลัวอะไรเนี่ยเป็นเรื่องรองลงมาแต่ความกลัวหลักๆที่นักจิตวิทยาพูดที่เป็นความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ก็คือคือนี่แหละฮะกลัวคนไม่รักกลัวเราดีไม่พอกลัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ เมื่อเราพูดถึงความกลัวละแน่นอน ทุกๆอย่างนะครับ แปดปีแรกเลขตัวเดียวของของเด็กๆเนี่ยมันส่งผลถึงต่อทั้งชีวิตเลยดังนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าเอ๊ะทำไมคนที่อกหักมันเจอผู้ชายแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้ชายที่เอ่ออกหักก็จะเจอผู้หญิงแบบเดิมๆสิ่งเหล่านี้จิตวิทยาอธิบายได้ว่ายังไงนะฮะ ผมขออธิบายถึงเรื่องของความรักก่อนนิดนึงในเชิงจิตวิทยานะครับ เขาบอกว่าเวลาเราแอบปิ๊งใครหรือหลงรักใครเนี่ยถ้าผู้ชายมันก็จะมีฮอร์โมนเพศหลั่งออกมาชื่อเทสโทสเตอโรนเนาะผู้หญิงเนี่ยก็จะหลั่งเอสโตรเจนออกมาถ้าเราหลงรักใครหรือมีแฟนอยู่ใกล้เขาเนี่ยมันจะกระตุ้นฮอร์โมนอีกสองตัวหลักๆออกมาก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าฟีโรโมนนะฮะกับโดพามีนโดพามีนเนี่ยเป็นฮอร์โมนของการที่เราชนะหรือดีใจเขาพบว่าคนที่ตกหลุมรักเนี่ยมันเหมือนคนที่ติดเลยครับอาการการทำงานของสมองเหมือนคนที่ติดยาเสพติด คือนักวิทยาศาสตร์เขาก็เอาไปคนไปใส่เครื่องสแกนสมองนะฮะแล้วให้ดูภาพทีละภาพนะฮะปรากฏว่าถ้าให้ดูภาพคนที่เขารักเนี่ย การทำงานสมองนะฮะมันจะเหมือนกับคนที่ติดยาดังนั้นคนที่อกหักเนี่ยจะทุกข์ทรมานไม่แตกต่างจากคนที่เลิกยาเสพติดใหม่ๆหรือคนที่แบบลงแดงนะฮะและอาการจะคล้ายๆเหมือนที่เขาบอกว่าอกหักเนี่ย คนอาการอกหักอาการทางกายจะเหมือนคนโรคหัวใจนะฮะแล้วท่านทราบหรือไม่ครับว่าเวลาคนอกหักเนี่ย นะฮะ สมอง สมองส่วนที่เจ็บปวดอะสมมติว่าเราโดนมีดมีดฟันอะสมองส่วนเขาเรียกว่า เอ ซี ซี Anterior Cingulate Cortex เนี่ยมันจะโดนกระตุ้นเหมือนคนที่อกหักเลยครับคนที่อกหักสมองส่วนที่เกี่ยวกับการเจ็บของร่างกายจะโดนทำงานดังนั้นคนที่อกหักอะเลยเจ็บปวดมีอาการเหมือนคนโรคหัวใจนะฮะแล้วก็มีอาการเหมือนคนที่เพิ่งเลิกสารเสพติดใหม่ๆดังนั้น เรื่องนี้หนักมากนะครับดังนั้นเราจะไม่บอกใครว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวเดี๋ยวดีขึ้นไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยเป็นครับมันมันเจ็บปวดมากในการความรักที่ไม่สมหวังบางคนอยู่ในห้องนานๆถึงขนาดฆ่าตัวตายได้เลย อันนี้คือความรักแบบหนุ่มสาวเนาะความรักแบบหลงผมพูดถึงความรักก่อนเนาะแบ่งใหญ่ๆเอาเป็นสามอย่างหนึ่งความรักแบบหนุ่มสาวที่ที่รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเวลาเรามีความรักเรากระฉับกระเฉงกินนอนลดลงเขาเรียกว่าโลกเป็นสีชมพูเนี่ยเขาบอกว่าส่วนมากจะเกิดช่วงโปรโมชั่น หนึ่งถึงสาม ปีแรกเราจะอยากอยู่คนที่เรารู้สึกรักเนี่ยตลอดเวลาถ้าห่างกันเนี่ยรู้สึกทนไม่ได้เหมือนคนที่ติดยาเสพติดอะ เพราะว่าคนที่เมื่อเราไปสัมภาษณ์นักวิจัยก็บอกว่าคำพูดที่ใช้เหมือนคนที่ติดยาเลย เราไม่เคยห่างซึ่งกันและกันเราห่างกันไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งคำพูดเหมือนคนที่ติดโคเคนนะครับเขาบอกแบบนั้นนี่จากนักวิจัยนะฮะ รักที่ยิ่งขึ้นมากับความรักของหนุ่มสาวที่เป็นความรักแบบหลงอันนี้ก็คือความรักของพ่อแม่คือความรักเวลาผู้หญิงคลอดลูกเนี่ยเมื่อลูกดูดนมเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโตซินหลั่งออกมา ดังนั้นเขาบอกเหมือนกันถ้าเด็กคนไหนถ้าเติบโตมาในช่วงแปดปีแรกรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักเนี่ยเด็กกลุ่มนี้จะไปแสวงหาคนมารักนะสุดท้ายก็ต้องไปยอมผู้ชายถ้าเธอไม่ยอมฉัน ไม่ยอมให้กับฉันฉันก็ไปมีคนใหม่สุดท้ายก็ยอมเสียเนื้อเสียตัวให้ผู้ชายเพราะว่ากลัวผู้ชายไม่รักเห็นไหมฮะ แล้วก็บอกว่าคนที่มีฮอร์โมนออกซิโตซินต่ำนะฮะคือไม่ค่อยได้รับความรักในวัยเด็กเนี่ยคนกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะมีอาการสัมสอนทางเพศได้ ดังนั้นวันนี้ ความรักเนาะแบ่งออกเป็นง่ายๆคือความรักแบบหนุ่มสาวความที่สูงขึ้นมาบริสุทธิ์มากขึ้นความรักแบบแม่ให้ลูกอะไรเงี้ยก็เป็นความรักที่ ที่ยังมีความคาดหวังอยู่คือบางคนไม่ประสบความสำเร็จเมื่อมันมีลูกเนาะก็อยากให้ลูกเรียนให้สูงอยากให้ลูกดีที่สุดเท่าที่จะดีได้อะไรเงี้ยถ้าลูกไม่ทำตามนั้นก็เกิดจากความเครียดมีปัญหาสุขภาพจิตแล้วมีปัญหาทะเลาะกันตามมาอันนี้ไม่มีใครคุยกับผมเนาะผมคุยไปเรื่อยได้ใช่ไหมอ๋อมีอยู่นะฮะสวัสดีทุกท่านที่อยู่ไลฟ์ด้วยกันนะฮะอันนี้วันนี้ผมมาแชร์เรื่องความรักเพราะว่าถ้าช่วงนี้ใครอกหักอยู่ผมอยากให้เอาวิธีการเหล่านี้ไปใช้นะครับ ดังนั้นเวลาคนอกหักจะเป็นแบบนี้ครับสารเคมีของคนอกหักที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันมีคอร์ติซอลกับอะดรีนาลินเป็นสารพิษเลยครับคนที่อกหักเมื่ออกหักนานๆอยู่เก็บตัวอยู่กับตัวเองคนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสฆ่าตัวตายเนาะจะมีอาการนอนไม่หลับความดันสูงขึ้นนะเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนมวนท้องนี่เป็นอาการของคนอกหักครับ การรักษาอาการอกหักที่ดีที่สุดท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ เวลาไม่ได้ช่วยเยียวยาทุกอย่างครับแต่สิ่งที่มาพร้อมกับเวลามันจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นเวลาอกหักเนี่ยแน่นอนครับความอกหักเป็นความเจ็บปวดมันฝังไปในอะไรที่เป็นอารมณ์นะมันฝังไปในจิตใต้สำนึกของเราเมื่อมันฝังครับสมองจะคิดว่ามันสำคัญเราจะคิดถึงคนคนนั้นประจำ ถ้าเราเข้าใจสมองคุณจะ ออกจากอาการอกหักได้เร็วครับเพราะว่าเวลาสมองเนี่ยมันจะรับรู้ได้ทีละอย่างนะฮะ ถ้าเราอยู่กับตัวเองเยอะๆเวลาเราอกหักเราจะคิดถึงผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นที่ที่ที่เขาเพิ่งหักอกเราไปเนี่ย ซึ่ง ถ้าเป็นธรรมชาติของจิตมันจะคิดอยู่แล้วมันจะคิดตลอดเวลาเราห้ามมันไม่ได้ดังนั้นคนอกหักคุณคงรู้พึงรู้ไว้นะฮะถ้าคุณอกหักคุณต้องมีกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อทดแทนสมองที่มันคิดตลอดเวลาซึ่งคุณห้ามมันไม่ได้ ซึ่งประสบการณ์อกหักของผมก็ก็มีเหมือนกันเนาะตอนเรียนปีสามนะฮะตอนนั้นผมอกหักจากผู้หญิงคนนึงแล้วก็แบบช่วงนั้นไปฝึกงานที่โรงพยาบาลศรีธัญญาพอดีเฮ้ยพอดีมันต้องอ่าต้องทำงานต้องส่งเคสต้องอะไรมันก็แบบเพลินไปแต่ก็ยังทุกข์อยู่นะดังนั้นเมื่อเราทุกข์เนี่ยเวลาคุณอกหักเวลาคุณฟังเพลงเศร้าๆเนี่ยโห มันจะโดนทุกเม็ดมันจะฝังไปในจิตของเรานะฮะสุดท้ายอะไรที่มันฝังไปในจิตนะฮะมันจะกลายเป็นวิธีคิดและพฤติกรรมของเราผมอยากเล่าเรื่องผู้หญิงสักคนหนึ่งเนาะที่เธออกหักซ้ำๆนะครับสี่คนติดต่อกัน แล้วก็เธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอดึงดูดผู้ชายเหล่านี้เข้ามานะฮะแต่ผมเข้าใจในทางจิตวิทยา อย่างผู้หญิงบางคนที่เลิกกับผู้ชายเหมือนแบบเดิมไปอ่ะเขาจะเจอผู้ชายลักษณะเดิมอ่ะขี้เหล้าเจ้าชู้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นการทำงานของจิตใต้สำนึกครับ ในทางจิตวิทยาพบว่าเราไม่สามารถทำอะไรในร่างกายและจิตใจของเราโดยที่เราไม่ต้องการได้แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดมาในชีวิตเราอ่ะมันเกิดจากการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก โดยเฉพาะจิตใต้สำนึกเนี่ยมันควบคุมเราถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผู้หญิงคนนี้ เธอทุกครั้งที่มีความสัมพันธ์ใหม่นะก็ผู้ชายหล่อๆแบบดูดีนะดูแบบน่าจะ ฝากชีวิตไว้ให้ได้แต่คบกันสัก สี่ห้า เดือนผู้ชายทั้งสี่คนจะเป็นเหมือนกันคือจะเริ่มยืมเงินจะเริ่มหลอกเธอแล้วความสัมพันธ์ก็จะเริ่มแบบชิ่งไปอ่ะทำให้เธออกหักอยู่ซ้ำๆเธอเมื่อเธอเรียนรู้ด้านจิตวิทยาเธอเลยเข้าใจว่าพฤติกรรมทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนแม่เธอเลยนะฮะแม่ซึ่งมีพ่อขี้เหล้าเจ้าชู้ไม่รับผิดชอบชอบเล่นการพนันอะไรเงี้ยเมื่อเธอไม่ชอบผู้ชายแบบนี้ฮะปรากฏว่าผู้ชายแบบนี้เข้ามาในชีวิตเธอเพราะแต่ก่อนเธอไม่เข้าใจเรื่องการสื่อสารนะฮะ ดังนั้นทุกครั้งที่เราทิ้งใครไปนะถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องการสื่อสารเราจะเจอผู้ชายที่มาเติมเต็มชีวิตเราในลักษณะเดิมๆในทางจิตวิทยาบอกว่า ในแปดปีแรกถ้าเราเจออะไรที่มันเป็นอารมณ์ที่รุนแรงเนี่ยจิตใต้สำนึกมันคิดว่าเป็นความต้องการของเรามันจะหาสถานการณ์ที่ลักษณะคล้ายๆเดิมเนี่ยเพื่อให้เราอยู่รอดดังนั้นแปดปีแรกถ้าเรามีปมต่างๆในชีวิตเยอะชีวิตจะลำบากและก็ทุกข์มาก ดังนั้นวันนี้ท่านสังเกตดูนะครับผู้หญิงที่เลิกกับใครไปก็ไปเจอผู้ชายลักษณะเดิมสิ่งนั้นมันเป็นเป็นการกระทำของจิตใต้สำนึกเพื่อเขาหาสถานการณ์ที่มันสอดคล้องกับวัยเด็กอะที่เขาเจอ เพราะจิตใต้สำนึกเข้าใจว่าเราต้องการสิ่งนั้นเพราะเราให้อารมณ์กับสิ่งนั้นไงฮะ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่คนอกหักควรทำหนึ่งนะฮะ ด้วยการทำงานของสมองหนึ่งไม่ควรอยู่กับห้องอย่างเดียวเพราะจากงานวิจัยพบว่าคนที่อกหักแล้วไปอยู่ในห้องอย่างเดียวขังตัวอยู่ในห้องเนี่ยจะคิดมากสุดท้ายท้อแท้สิ้นหวังฉันไม่มีใครรักอะไรเงี้ย low self esteem สุดท้ายฆ่าตัวตายสำเร็จแต่คนที่ผ่านพ้นมันไปได้นะฮะก็คือคนที่ เวลาฮะเวลาเวลาที่ ที่ที่เวลาช่วยได้เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันจะมีกิจกรรมต่างๆเข้ามาทดแทนนะฮะอย่างผมเนี่ยตอนอกหักก็มีกิจกรรมต่างๆทำเมื่อสมองมันมีอะไรทำเวลาก็ความทุกข์มันก็ไม่มากเพราะสมองรับรู้ได้ทีละสิ่งแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็จะคิดถึงแบบอาการอกหัก มันเฮิร์ตเนาะมันจะมีอาการทางกายเจ็บป่วยตามมาได้ถ้าเป็นเยอะๆนะฮะแต่ถ้าเราออกจากออกจากห้องไปหากิจกรรมทำไปเที่ยวไปคุยกับเพื่อนไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เก็บตัวอยู่ในห้องอ่ะเพราะเราห้ามความคิดไม่ได้สุดท้ายอาการอกหักจะค่อยๆลดลงนะฮะ ก็ ทางทางจิตวิทยาบอกแบบนี้ครับคือถ้าเราเอาความสุขของเราไปผูกไว้กับคนอื่นนะ โอกาสการมีความสุขของเราจะลดลงดังนั้นจะพบว่าคนที่มีความสุขกับตัวเองได้เนี่ยจะไม่ค่อยอกหักหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าเขาเติมเต็มกับตัวเองนะฮะคนที่รักตัวเองมากพอเมื่ออกหักไปเนี่ยเขาก็เขาก็หายได้เร็วเพราะเขารู้ว่าอาการอกหักนั้นเป็นการทำร้ายตัวเองคอร์ติซอลกับอะดรีนาลีนหลั่งดังนั้นคนที่รักตัวเองมากพอเขาจะคิดนะว่าแบบ สมมติว่าผู้หญิงโดนผู้ชายทิ้งนะผู้ชายก็แบบเขาตาไม่ถึงพอที่ไม่เห็นคนดีๆอย่างฉันเขาคงเคยมีประสบการณ์เชิงลบถึงทิ้งคนดีๆอย่างฉันไปแล้วแบบไปหาผู้หญิงที่มันสอดคล้องกับเขาแทนอะไรเงี้ย นี่นี่คือคนที่แบบเข้าใจเรื่องจิตวิทยานะครับคือคนที่จากเราไปอ่ะคือคนที่เขาไม่สอดคล้องกับวิถีของเราพลังงานเขาอยู่กับเราไม่ได้ดังนั้นถ้าเรา เลิกกันไปแล้วนะฮะคุณตั้งเป้าหมายใหม่ให้จิตใต้สำนึกของคุณเลยฮะคุณคิดซ้ำๆไม่ใช่คิดครั้งเดียวได้นะฮะ สมมติว่าคุณอยากได้ผู้ชายที่มีความรับผิดชอบคุณต้องเห็นผู้ชายมาสักคนที่รับผิดชอบจริงใจนะครับนะจริงใจแล้วก็เป็นคนดีรักครอบครัวอะไรเงี้ยคุณเอาลูกใครสักคนมาติดก็ได้เอาหล่อขนาดไหนเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคลื่นนะฮะแต่ก่อนผมไม่เชื่อเรื่องนี้นะฮะแต่หลังๆเรียนด้านจิตวิทยามากขึ้นเลยรู้ว่าเราเนี่ยสามารถกำหนดชีวิตเราได้แม้แต่คู่ครองฮะอันนี้เขาพิสูจน์กันแล้วนะเพราะมนุษย์เป็นคลื่นเราส่งคลื่นไหนไปซ้ำๆคนดี คนเก่งคนที่ยอดเยี่ยมอย่างผู้หญิงที่ผมยกตัวอย่างโดนทิ้งมาสี่คนเนี่ยเธอเป็นช่างแต่งหน้าเมื่อเธอเข้าใจสิ่งนี้ครับเธอเริ่มรู้ว่าทุกอย่างผู้ชายทุกคนที่เธอดึงดูดเข้ามาเนี่ย เหมือนแม่เลย เหมือนแม่ที่โดนพ่อทำตอนนั้นนะซึ่งไม่อยากได้เมื่อเธอเข้าใจครับเธอเริ่มการสื่อสารใหม่ เมื่อเธอเริ่มการสื่อสารใหม่เธอก็ถามตัวเองว่าถ้าผู้ชายในแบบที่ฉันต้องการเนี่ยฉันต้องทำตัวแบบไหนใช่ไหมใช่ไหมฮะทำแบบเดิมผลลัพธ์แบบเดิมไงเธอก็เริ่มรู้สึกว่าผู้ชายทุกคนที่เธอดึงเข้ามาผู้ชายกินเหล้าผู้ชายไม่รับผิดชอบผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เธอไปเที่ยวสถานที่ที่มีผู้ชายเหล่านั้นมีเหล้านะเธอก็เปลี่ยนสถานที่เที่ยวนะครับอาจจะเที่ยวผับเดี๋ยวไปเที่ยววัดแทนอะไรเงี้ยจากที่แต่งกายล่อผู้ชายกลุ่มนี้นะฮะล่อผู้ชายที่มีเทสโทสเอ่อผู้ชายกลุ่มที่สัมสอนจะเป็นผู้ชายกลุ่มที่มีสารเคมีที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนต่ำอาจจะเกิดจากตอนวัยเด็กๆเนี่ยไม่ได้รับความรักเท่าที่ควรเขาเลยแสวงหาความรักไปเรื่อยๆแล้วก็ตื่นเต้นกับการมีผู้หญิงใหม่ไปเรื่อยๆนะฮะก็ไม่ผิดนะครับเป็นเรื่องสารเคมีด้วยเนาะมันเป็นชีวิตของเขาแล้วกัน ดังนั้นวันนี้ฮะถ้าคุณนะฮะ มีปมอะไรบางอย่างคุณไม่สามารถสู้สารเคมีกับสิ่งที่มันฝังไปในจิตใต้สำนึกได้ถ้าคุณผู้ชายถ้าคุณอยากมีผู้หญิงที่ดีนะฮะคุณต้องมีผู้หญิงในอุดมคติก่อนเมื่อเรารู้สึกไปถึงผู้หญิงในอุดมคติคนนั้นซ้ำๆสเปคของเขาเนี่ยจะเริ่มฝังไปในจิตใต้สำนึกเมื่อฝังไปในจิตใต้สำนึกสมองส่วน อาร์ เอ เอส ของเราจะเริ่มหาคนที่เราต้องการ มันเป็นเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะเลยฮะแต่ก่อนผมผมไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วผมเลยออกมาแบ่งปันเพราะว่า เราสามารถล็อกสเปคผู้ชายผู้หญิงในแบบที่เราต้องการได้ถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตมันไม่ใช่ครั้งเดียวผ่านนะฮะคุณต้องเห็นมันซ้ำๆพูดถึงมันคิดถึงมันพูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการอันนี้เอาลองล็อกสเปคกันเนาะดังนั้นทบทวนวันนี้สำหรับน้องๆหรือผู้ฟังที่ อกหักเนาะหนึ่งอย่าอยู่กับตัวเองเพราะสมองจะคิดถึงคนคนนั้นประจำออกมาทำกิจกรรมเพื่อหาสิ่ง ให้สมองมันคิดมันทำแล้วเมื่อเวลาผ่านไปความทุกข์ของคุณจะลดลงนะสอง เมื่อหากิจกรรมทำเสร็จแล้วไปเที่ยวมีงานอดิเรกเล่นกีฬาอะไรก็แต่เวลาผ่านไปความทุกข์ลดลงสามครับเพื่อไม่ให้อกหักซ้ำสองคุณต้องกำหนดให้ชัดว่าคุณต้องการคนแบบไหนนะฮะเพราะสมองมันจะเห็นในสิ่งที่เรามองหา ดังนั้นคุณต้องหาโฟกัสให้สมองนะเมื่อเริ่มรักครั้งใหม่เนี่ย ต้องทบทวนเราแล้วว่าจิตใต้สำนึกแปดปีแรกเราเจออะไรที่เป็นเหตุให้ผู้ชายทิ้งไหมคือบางคนเนี่ยแปดปีแรกรู้สึกไม่เป็นที่รักหรือว่าเคยโดนทิ้งมาในอดีตเนี่ยเมื่อมีสามีก็จะกังวลอยู่เฮ้ยมันกลับบ้านดึกมันมีผู้หญิงหรือเปล่าคอยเช็คไลน์คอยเช็คจนผู้ชายรำคาญนะฮะสุดท้ายก็ต้องเลิกกันไปจริงๆเหมือนที่ผู้หญิงคาดหวังเพราะสิ่งนี้ผู้หญิงก็ทำมาเองโดยที่ตัวเองไม่รู้อะฮะเพราะสิ่งเหล่านั้นมันฝังไปในจิตกลัวทิ้งกลัวโดนทิ้งกลัวโดนทิ้งสุดท้ายทิ้งจริงๆ แต่ถ้าเราเข้าใจจิตวิทยาเราสื่อสารแต่สิ่งที่เราต้องการนะเมื่อกี้เพิ่งมี พี่ชายของน้องชายคนหนึ่งที่ติดเหล้าหนักแล้วก็ก้าวร้าวในบ้านแล้วก็ความสัมพันธ์มันไม่ได้นะฮะดังนั้นมันทำอะไรไม่ได้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ ผมไม่สามารถบำบัดคนที่ไม่เห็นว่าเป็นปัญหาไม่สามารถบำบัดคนที่ ไม่ยอมรับว่าเป็นปัญหาและไม่อยากแก้ปัญหาได้ดังนั้นพี่ชายต้อง สร้างความสัมพันธ์กับน้องชายเองเพื่อให้น้องชายเชื่อผมก็เลยบอกว่าให้ปฏิบัติต่อน้องชายเหมือนเหมือนเขามีพฤติกรรมที่ดีแล้วอ่ะเพื่อสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาก่อน ฉันใดก็ฉันนั้นครับทุกท่านครับ ถ้าผมถ้าถ้าผมอยากให้ท่านลองใช้เทคนิคนี้ดูนะฮะถ้าท่านยังไม่มีคู่ครอง ยังไม่มีแฟนแล้วก็ท่านอกหักสองครั้งสามครั้งแล้วมันเกิดจากจิตใต้สำนึกที่มันหาเหตุการณ์ที่มาจะมาสนับสนุนประสบการณ์ในอดีตเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ในอดีตบริบทต่างๆในอดีตที่เราเคยเจ็บช้ำมาเนี่ยจิตใต้สำนึกมันคิดว่าเราต้องการเราจะดึงผู้ชายในลักษณะเดิมๆซ้ำๆเข้ามาทำร้ายชีวิตของเราดึงผู้หญิงแบบเดิมๆซ้ำๆมาทำลายชีวิตของเราวันนี้ครับถ้าคุณชัดกับตัวเองว่าต้องการอะไรแบบไหนสมองจิตใต้สำนึกของคุณเขาจะหามาให้เองครับเราจะสามารถออกแบบชีวิตเราได้ถ้าเราเข้าใจจิตวิทยานะฮะเพราะว่า เมื่อมีประสบการณ์ลบเยอะๆเนี่ยเราจะคิดลบซ้ำๆเนี่ยจิตใต้สำนึกจะคิดว่าเราต้องการแต่แล้วเมื่อเรามีสติปุ๊บ คุณคุณคิดถึงคนที่คุณรักปุ๊บคุณหายใจลึกๆเพราะนักวิทยาศาสตร์รู้ว่าการหายใจลึกๆและกลั้นไว้ประมาณแปดวินาทีเนี่ยจะทำให้สติคนกลับมาสมมติว่าคุณโกรธเนี่ยคุณหายใจลึกๆกั้นไว้แปดวินาทีเนี่ยการที่มันกั้นไว้มันจะเกิดปฏิกิริยาเรียกว่า Bohr effect ออกซิเจนจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายความเครียดความกังวลต่างๆความมันจะดึงความคิดมาจากสมองส่วนหน้าสมองส่วนสัญชาตญาณเนี่ย มันจะทำหน้าที่แทนสมองส่วนคิดมันจะลดความทุกข์ได้นิดนึงเมื่อคุณรู้ตัวคุณก็ระบุบุคคลที่คุณต้องการไปเลยว่าอยากได้คนแบบไหนคุณเชื่อไหมคุณต้องเขียนครับในทางจิตวิทยาบอกว่าการเขียนเนี่ย มันมัน success เพราะว่ามันอยู่ระหว่างการคิดกับการลงมือทำเมื่อคุณเขียนซ้ำๆคุณลองดูนะฮะมันไม่เสียหายเขียนซ้ำๆว่าอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิงแบบไหนในสเปคของคุณแล้วคุณจะเริ่มมองเห็นคนกลุ่มนั้น นะฮะแล้วคุณจะเริ่มพัฒนาตัวเองเพื่อให้คนกลุ่มนั้นมองคุณอ่าอันนี้เป็นจิตวิทยาเลยครับน้องๆที่ฟังอยู่นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่า จะได้ผู้ชายไม่ดีเพราะว่าเราจิตวิทยารู้ได้ว่าโลกภายนอกมันสะท้อนโลกภายในวันนี้ถ้าเราได้ผู้ชายขี้เหล้าเจ้าชู้หรือผู้ชายไม่จริงใจมามันเกิดจากโลกภายในของเราเนี่ยมันไม่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมันดึงผู้ชายคนนั้นอะมาตอบโจทย์ติดใต้สำนึกของเราวันนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกเราจะรู้ว่าเมื่อเราสอดคล้องกับตัวเองเรารักตัวเองมากพอเรามีสเปคผู้หญิงผู้ชายคนในอุดมคติของเราจิตใต้สำนึกและสมองส่วน อาร์ เอ เอส มันจะดึงดูดผู้ชายที่ดีผู้หญิงที่ดีเข้ามาในชีวิตเราเขามาเติมเต็มเราได้แล้วเขาจะไม่ทำให้เราช้ำไม่ทำให้เราเจ็บปวดนะหวังว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้ที่จะรักตัวเองได้ถ้าเรารักตัวเองได้เนี่ย ความสัมพันธ์กับคนอื่นจะดีครับสามีกลับบ้านดึกเราก็ไม่คิดมากแล้วอ๋อเขาคงมีธุระเห็นไหมแล้วปฏิบัติกับเขาที่ยอดเยี่ยมผมเชื่อว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยร้อยทั้งร้อยมันเกิดจากความสัมพันธ์นะซึ่งมันมาจากความสัมพันธ์ภายในด้วยสิดังนั้นถ้าคนคิดว่าฉันถูกตลอดเนี่ยแสดงว่าความสัมพันธ์ภายในไม่ดีจะเริ่มมีปัญหาความสัมพันธ์กับคู่ครองผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมก็คือผู้หญิงที่มีความ รัก รักนั้นจะออกมาให้กับลูกออกมาให้กับสามีออกมาให้กับเพื่อนร่วมงานทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นโลกภายในทั้งนั้นนะฮะเขาก็จะเข้าใจสิ่งนี้เนาะโอเควันนี้ไม่มีใครทักทายพูดคุยกับผมนะ ก็ สวัสดีเพื่อนๆอ๋อสวัสดีครับคุณมนตรีนะฮะ สวัสดีครับโอเค วันนี้ก็คงทิ้งท้ายไว้เท่านี้ว่า ถ้าท่านคนข้างบ้านท่านหรือว่าลูกหลานของท่านเป็นอกหักอยู่ในวัยหนุ่ม นะฮะมันมันเจ็บปวดมากในการอกหักของเด็ก เขาสามารถทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายได้ถ้าอยู่เนาะ พาเขาออกมาทำกิจกรรมไม่ต้องปลอบแล้วครับคือพาเขามาทำกิจกรรมให้สมองมันมีกิจกรรมแล้วเมื่อเวลาผ่านไปความทุกข์จะลดลงและให้เขาเรียนรู้เรื่องการสื่อสาร เมื่อเขารู้สึกดีกับตัวเองครับผู้ชายดีๆจะเข้ามาหาเราเองผู้หญิงดีๆจะเข้ามาหาเราเองงานดีๆสังคมดีๆคนดีๆก็จะเข้ามาหาเราดังนั้นวันนี้ครับถ้าชีวิตเราไม่ดีนะครับต้องดูภายในจิตใต้สำนึกเราว่าแต่ละวันเราคิดอะไรเราพูดอะไรเราเชื่ออะไรอยู่นะฮะสิ่งเหล่านี้ต้องได้รับการ เปลี่ยนแปลงในระดับจิตใต้สำนึกนะฮะแน่นอนมันไม่ง่ายมันต้องเข้าใจอะฮะมันต้องทำซ้ำไม่มีอะไรง่ายครับคุณอกหักซ้ำๆถ้าคุณไม่เรียนรู้สิ่งนี้คุณก็ดึงดูดผู้ชายแบบเดิมมาทำร้ายคุณอีกแต่ถ้าคุณเรียนรู้คุณเรียนรู้เรื่องการสื่อสารคุณเรียนรู้ที่จะคิดดีตลอดเวลาจนเส้นประสาทคุณเปลี่ยนคุณเรียนรู้ที่จะพูดบวกๆยอดเยี่ยมดีมากฉันทำได้ฉันเป็นคนดีฉันรักตัวเองฉันยอดเยี่ยมฉันเก่งเดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เอ่อไม่มีอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยเราพูดคำดีๆแน่นอนจิตเรามันจะสร้างขึ้นและจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่มีปัญหาอกหักแล้วก็ โดนผู้ชายทิ้งนะฮะไม่ต้องกังวลครับเขาหลุดไปแล้ว เขาตามไม่ถึงเองคุณพัฒนาจิตใจของคุณขึ้นมาผมเชื่อว่าคนที่เหมาะสมกับคุณเติมเต็มทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมาแน่นอนครับมันอยู่ที่ว่าคุณสื่อสารอย่างไรนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ